You want a bump? <laughs> No labels, labels. I drop girls like Jack.
กลับเข้ามาสู่ช่วง Hot Sound ของเรากันอีกแล้วค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่โ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะพี่โอ
อกลับมาเจอกันอีกแล้ว
ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
กับ Pioneer วันนี้เอา Hot Sound อะไรมาให้เราได้รู้จักกันคะ
ครับรอบที่แล้วนะครับเรารู้จักกันไปแล้วสำหรับลำโพง A Series นะครับวันนี้ลองมาดู A Series ซึ่งดีไซน์มาสำหรับลำโพง A Series เช่นกันดีไซน์มาคู่กัน
เหมือนเขาเกิดมาคู่กัน
ใช่
ใช่ครับเขาเกิดมาเพื่อกันและกันโดยเฉพาะนะครับ
อ้าวโห
งั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่าแอมตัวนี้มีความพิเศษอะไรบ้าง
A Series ตัวนี้นะครับจะเป็น Amp Class AB นะครับทุกคนคงทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าจุดเด่นของ Amp Class A เนี่ยคือให้เสียงที่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ถูกต้องทุกย่านความถี่นะครับส่วน
ค่ะ อืม
Amp Class B เนี่ยดีไซน์มาให้ประหยัดการใช้พลังงานนะครับภายในก็เลยจับข้อดีของ
อืม
Amp ทั้ง2คลาสมารวมกันซะ Amp ตัวนี้เราเรียกว่า Amp Class AB นะครับก็คือให้เสียงที่สะอาดใสบริสุทธิ์ถูกต้องทุกย่านความถี่แล้วก็ประหยัดการใช้พลังงานด้วย
อื ม อืม
นะครับ
แล้วสเปคของเขาล่ะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ Amp Class AB ปีที่แล้วเนี่ยนะครับขนาดตัวนี้เนี่ยเล็กลงถึง 28%
อืม
นะครับทำให้สามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับหรือจะหลบจะซ่อนตรงไหนก็สามารถทำได้ง่ายสะดวกกับร้านติดตั้ง
อืม
นะครับการ
สามารถติดตั้งได้ตามแบบว่าใต้เบาะอะไรอย่างนี้นี่ก็สะดวกมากเลยนี่
โอ้พี่คุกกี้ถืออย่างนี้ดูน้ำหนักเบาใช่ไหมคะเนี่ย
เบามาก
อื
แล้วขนาดก็เล็กลงด้วยกว่าปกตินี่
ม อืมแล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีจุดเด่นอะไรพิเศษอีกบ้างคะ
สำหรับแฟนๆชาวไทยนะครับจริงๆอาจจะชอบเบสเยอะๆนะครับตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ bass boost นะครับคือสามารถเร่งเบสเนี่ยได้ตั้งแต่0ถึง12
อืม
เดซิเบลพูดง่ายๆถ้าใครชอบเบสหนักๆเนี่ยก็ตั้งเบสเพิ่มขึ้นมาเยอะๆได้เลย
ซึ่งสามารถปรับได้จากตรงนี้เลย
นะครับ ใช่ครับผมนะครับ
มีคำว่า Bass Boost อยู่ตรงนี้นะคะ ปรับแต่งได้เลยง่ายสะดวกสบายมากบริเวณนี้
หรือจริงๆถ้าต่อเชื่อมกับ Head Unit Pioneer เนี่ยก็สามารถกด control ที่หน้าจอ Pioneer ได้เลยครับผม
อ๋อสามารถ control ได้เลยจากหน้าจอ
ใช่ครับอยากเพิ่ม bass boost ก็กดเลิกเพิ่มเบสที่หน้าจอ TV ติดรถยนต์ Pioneer ได้เลย
อ๋อสะดวกด้วยไม่ต้องยกขึ้นเอ้ยไม่ต้องก้มลงไปแบบว่าปรับแต่งอะไรอย่างนี้ตรงตัวเครื่อง
นะครับ เมื่อต่อ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับของตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ตัวที่เป็น Cut High Pass Low Pass เนี่ยที่ย่านความถี่ที่กว้างมากๆนะครับสามารถตัด
ค่ะ
Low Pass ไปถึง 40 Hz นะครับ
อืม
แล้วก็ High Pass ไปถึง 500 Hz ฉันพูดง่ายๆว่าสำหรับร้านค้าติดตั้งหรือว่าผู้ที่ใช้ Amp Pioneer เนี่ยสามารถปรับจูนได้ง่ายนะครับเมื่อย่านความถี่ที่เราจัดเตรียมไว้ให้เนี่ยมันกว้างมากเลือกย่านความถี่ทั้งย่านความถี่ต่ำและย่านความถี่สูงเนี่ยให้ได้มากได้ถูกต้องตามใจที่คุณต้องการได้เลย
ค่ะ
อืม
แล้ว character ตัว amp ตัวนี้นี่คือ character เสียงเป็นยังไงเอ่ย
จริงๆแอมตัวนี้เป็นแอม Class AB นะครับซึ่งอยู่ใน A Series Pioneer
ค่ะ
ตัว character ของมันเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับตัวคอนเซปต์ของตัวลำโพงที่วางมาเป็น loud and clear นะครับพูดง่ายๆว่าฟังแอมตัวนี้เนี่ยคุณสามารถฟังเสียงลำโพงนะครับที่หนักแน่นดังได้ในขณะที่เนื้อเสียงเนี่ยใสสะอาดไม่มี
เสียงใส
voice ไม่มี noise ต่างๆมารบกวนด้วยนะครับ
อืม
คุณผู้ชมคงสนใจแล้วค่ะ สามารถติดต่อดูสินค้าได้ที่ไหนบ้างคะ
สามารถไปเยี่ยมชมแล้วก็ทดสอบการใช้สินค้าเป็นทุกอย่างได้ที่โชว์รูม Pioneer ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนชั้น 2 ได้เลยครับ
อืม
โชว์รูมใหญ่โตมากหรูหรามากเลยค่ะ
ใช่ก็
เข้าไปดูได้เลยค่ะ
ไปกันได้ทุกวันเลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโอมากๆเลยนะค
ขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณ
ะ
รับสวัสดีครับ
ค่ะพี่โอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้ข้อมูลดีๆกันอย่างนี้เป็นประจำเลย ยังไงคุณผู้ชมพักแป๊บนึงนะคะ เบรกหน้ารออยู่ค่ะ